งั้นตัวพฤติกรรมของคนเนี่ย ตัว เทคโนโลยีรู้หมดนะครับท่านตื่นกี่โมงท่านชอบฟิตเนสที่ไหนท่านไป คุยกับใครเจอใครบ้างในแต่ละวันนะครับไป location based service เนี่ยนะครับจะบอกเลยว่าท่านเนี่ยไปปักหมุดที่นี่หรือท่านไปจอดรถที่นี่เพราะมือถือทุกเครื่องมี location based service ก็คือรู้ว่าจะตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับงั้นโดยเทคโนโลยีใหม่แล้วเนี่ยมันทำให้ Big Data จึงขังพฤติกรรมของคนไว้ทั้งหมด ในยุคแรกเนี่ยพระเอกเนี่ยก็คือ Google เนี่ยแหละ ก็คือที่คิดทฤษฎีตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ พูดง่ายรวบรวมข้อมูลแล้ววิเคราะห์ต่อแล้วก็เอามาขาย นะต้องยอมรับว่า Google นั้นรวยจากการขายข้อมูลไม่ใช่ ไม่ใช่รวยจากอย่างอื่นนะจะสังเกตว่า Google เองก็ไม่ได้สตังค์อะไรจากเราแต่ว่าเขาขายข้อมูลได้ เขาเขาสามารถที่จะเอาข้อมูลนั้นมากลั่นเป็น geographic ได้ว่าคนเพศวัยไหนชอบอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็กลายเป็นที่มาของว่า เมื่อเราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลแล้วมันขายได้ มันก็เลยเป็นที่มาว่าอู้อย่างนี้ Big Data เนี่ยคือทองแท้ๆเลย เพราะว่าโดยเฉพาะนัก Marketing เนี่ยชอบ Big Data มากมันสามารถที่จะวิเคราะห์พฤติกรรมของคนบนเน็ต แล้วก็กึ่งๆเป็นตัวแทนของคนทั้งโลกด้วยซ้ำไปเพราะว่า Big Data นั้นเอาข้อมูลของคนทั้งโลกมาอยู่แล้วก็สามารถที่จะ ลงในรายละเอียดว่าคนคนนั้น ชอบอะไรไม่ชอบอะไรนิสัยใจคอเป็นยังไงฟังดูแล้วเหมือนน่ากลัวนะเหมือนหนังวิทยาศาสตร์เลยนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องจริงครับ งั้นมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ แบงก์สีม่วงอ่ะ ทำนายไว้ในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยหก billion บาท billion บาทนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ร้อยนะครับ หกพัน ล้านบาท นะครับเฉพาะ Big Data ในไทยแลนด์ นะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สิบสามจุดสอง billion บาท นะครับ สิบสามพัน ล้านบาท ในเมืองไทยนะครับ ในเมืองไทย alone นะครับคือเดียวเดียวเลย แล้วที่สำคัญก็คือว่า ใน ทั้งหมดเนี่ย เป็นเขาเรียก unstructured data นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง ขับศัพท์คำนี้กัน อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าให้รู้ไว้ว่าคำว่า unstructured data ก็คือโครง data ที่ไม่มีโครงสร้างเช่น วิดีโอ เสียง อีเมล อีเมลก็ไม่มีโครงสร้างนะครับเพราะจะสังเกตว่าใครจะพิมพ์อะไรทั้งไงก็ได้นะครับ และอื่นๆอีกมากมาย YouTube เนี่ยตัวดีเลยไม่มีโครงสร้างนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลไม่มีโครงสร้างครับเพราะฉะนั้นมันฉีกตำราเล่มเก่าๆทิ้งเลยที่เรียกว่าฐานข้อมูลที่เป็นเอ่อ MySQL เอส คิว แอล Server อะไรที่มันเป็นลักษณะที่มันต้องเป็น text อย่างเงี้ยนะครับต้องเป็น normalization ต้องใช้ทฤษฎีเราเรามาทำให้มันเป็น text normal normal form ทำจัดจัดเก็บเป็น table เนี่ยมันทลายทิ้งหมดเลยครับมันใช้ไม่ได้นะเพราะข้อมูลมันไม่ได้เป็นโครงสร้างแบบนั้นนะถ้าจะทำได้ก็คือต้องมานั่งแปลงนะครับงั้นในเพราะในสไลด์นี้เกือบหมดแล้วครับในสไลด์เนี่ยจะเห็นว่าโลกในแง่ของฐานข้อมูลแบ่งหยาบหยาบได้สามระดับนะครับระดับที่หนึ่งคือ Business Data หรือ Database Data ก็คือฐานข้อมูลที่เป็นอยู่ในบริษัทอยู่ในองค์กรที่ใช้ประโยชน์จริงๆในในการประกอบธุรกิจนะครับก็คือสีเหลืองนั่นเองนะครับส่วนที่เป็นสีเขียวเห็นไหมสีวงสีเขียวตรงกลางเนี่ยเขาเรียก human data ซึ่งอันเนี้ยน่ะเรานี่แหละครับเป็นคนสร้างและเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ Big Data เกิดเพราะว่าฐานข้อมูลรุ่นเก่าเก็บไม่ได้เราเราสร้างข้อมูลอะไรบ้างครับวันวันหนึ่งท่านโพสอะไรบน Facebook ท่านเขียนแชทอะไรบน ไลน์ ท่านอตอบเมลนะครับหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ document จำนวนมหาศาลเกิดขึ้นเพราะเรานี่แหละมนุษย์นี่แหละเป็นคนทำ